สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอล คู่ ยังบอยกับอตาลันตานะครับ ผลงานโดยรวมของยังยังบอยนะครับบ่ค่อยดีนะครับ จากที่เปิดบ้านเอาชนะ โลซันเน่นะครับในเกมลีกไปด้วยสกอร์ สามสอง นะครับ อีก สี่ เกม มีแพ้ สาม และเสมอ ในเกมล่าสุดก่อนเกมนี้ได้พักมาเต็มที่นะครับ แต่ฟอร์มบ่ค่อยดีครับ มีโอกาสแพ้อีก สำหรับแต้มในกลุ่มมีแค่ สาม แต้มเท่านั้นนะครับ จากเกมที่เปิดบ้านพลิกล็อกเบียดชนะทีมดังนะครับ อย่างแมนยูไนเต็ดนะครับไปได้ ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง แต่ก็เป็นการชนะในกลุ่มแค่เกมเดียวนะครับ อีก สาม เกมแพ้อย่างเดียวนะครับ แต่โอกาสเข้ารอบเป็นอันดับ สาม ยังบ่หมดลงนะครับ เกมนี้เป็นการตัดแต้มคู่แข่งโดยตรงนะครับ เป็นรองแค่ สอง เท่านั้น อิหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ กับแมนยูไนเต็ดก็เอาชนะได้แล้ว ฝั่งทีมเยือนอย่างอตาลันตานะครับ เกมแรกได้เล่นในบ้านครับ เอาชนะได้แค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ถือว่ายังบ่แน่ผลงานในกลุ่มชนะแค่เกมเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ผลงาน โดยรวมก็ ดีกว่าชัดเจนหาเกมหลังนะครับ ยังบ่แพ้ไผเลย เกมเยือนก็เฮ็ดได้ดีเหมือนกันนะครับ แมนยูไนเต็ดแค่เกมเดียวแพ้แมนยูไนเต็ด จากหาเกมหลังทุกรายการ แต่ด้วยที่รายการบอลถ้วยก็ เกมนี้ก็มีลุ้นเข้ารอบนะครับ เต็มที่ทีมเยือนน่าจะ เฮ็ดได้แค่เสมอเท่านั้นนะครับ หรือยังบอยมีโอกาสพลิกชนะได้ ถือว่าสองคู่นี้ก็สูสีกันนะครับ ได้กินกันบ่ห่างดอก น่าจะคู่นี้น่าจะเสมอกันไปนะครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ